เครื่องกาแฟของเพชรจะเป็นแบบเอสเปรสโซ่นะคะ ก็จะมีตัวนี้ยื่นออกมา เพื่อจะตีนมก่อนค่ะ
โอ้ ลูกใหญ่มาก เพชรจะเอาลูกนี้ ไม่ได้
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้เพชรก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการตรวจนะคะ ตรวจโควิดค่ะ ตื่นเช้ามาเป็นวันที่ ต้องไปทำงานวันแรกค่ะ หลังจากหยุดตั้งแต่ หลังคริสต์มาสมาจนถึงปีใหม่ค่ะ กฎของที่โรงเรียนเพชรหรือว่าที่โรงเรียนในนอร์เวย์เด็กนักเรียนอะไรเงี้ย ก็คือก่อนไปทำงานหรือว่าก่อนไปเรียน ต้องตรวจทุกคนค่ะหลังจากที่หยุดยาว พอหลังจากนั้นก็ตรวจทุกวันอังคารค่ะโรงเรียนเพชรมาดูกันค่ะว่าผลจะเป็นยังไง นี่เลย อุปกรณ์พร้อม เสร็จแล้วเราก็ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมค่ะ บีบตรงนี้นิดนึงเพื่อให้น้ำยาท่วม 10 ครั้งนะคะ เรียบร้อย เขย่าค่ะ เสร็จแล้วหยดลงไปตรงนี้เลย 1 2 3 4ทำให้ อันนี้ลงนิดนึงนะ เห็นไหมคะมันก็เริ่มแล้ว เรารอดูผลค่ะอีก15 นาที หลังจากที่รอดูผลนะคะ เพชรก็จะทำกาแฟรอค่ะ ตัวนี้คือชาที่ได้จากของขวัญคริสต์มาสจากเพื่อน เสร็จแล้วก็ทำกาแฟมาทำกาแฟกัน
เครื่องกาแฟของเพชรจะเป็นแบบเอสเปรสโซ่นะคะ ก็จะมีตัวนี้ยื่นออกมา เพื่อจะตีนมก่อนค่ะ
สรุปนะคะ ผลไม่ติดนะคะ1ขีดค่ะ ต่อมาเพชรก็จะเตรียมอาหารเช้าค่ะ ไม่ใช่อาหารเที่ยง อาหารเที่ยง มันก็คือขนมปัง ห่อขนมปังไปทำงานนะคะ
วิ่งมาได้สักพักค่ะ เหนื่อยเหลือเกิน ละอองฝน หรือว่าละอองความเย็นกับความร้อนกระทบกัน มันก็จะกลายเป็นหมอกควันปกคลุมนะคะ เส้นทางเพชรคิดว่าเขาน่าจะเพิ่งทำเมื่อคืนนี่ค่ะ เสร็จแล้วหรือไม่ก็เช้าตู่ คือเกรดหิมะออกไป แล้วก็ตามด้วยนี่เลยค่ะ กวาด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  เขาเรียกว่าอิฐหรือว่าอะไรภาษาไทย เพื่อที่จะไม่ให้มันลื่นนะคะ ส่วนเพชรได้เวลาวิ่งต่อค่ะ
ค่ะหลังจากที่ทำงานวันนี้ผ่านไปด้วยดีค่ะ ถึงแม้ว่าเป็นการทำงานครั้งแรก แต่ว่าทุกอย่างก็โอเค อาจจะเฉยนิดนึง แต่ว่าก็ยังอยู่ในความสนุกสุขสนานเหมือนเดิมค่ะ วันนี้หลังจากทำงานเสร็จนะคะ เพชรก็มาออกกำลังกายต่อเลยค่ะ เพราะว่าเราต้องเริ่มชีวิตใหม่ค่ะ ปีใหม่ เริ่มชีวิตใหม่ เพชรหวังว่าจะลดหุ่นค่ะ ลดน้ำหนักให้ลงมาที่ 5 กิโล หลังจากใช้เวลา 3 เดือนค่ะ ภายใน 3 เดือน 5 กิโล มาดูค่ะ ว่าเพชรจะเอาลงได้ไหม เพราะว่าสะสมไขมันมานานเหลือเกินค่ะ
เลิกงานแล้วเราก็กินข้าวค่ะ กินข้าวเสร็จแล้วเราก็มายิม มาเพื่อเผาผลาญร่างกายนะคะ วันนี้มายิมแค่ครึ่ง1ชั่วโมงค่ะ ก็ได้เวลากลับค่ะ เพราะว่าต้องไปเคลียร์งานบ้านให้เสร็จ เพราะเสื้อผ้ามีเยอะแยะนะคะ เดี๋ยวเพชรจะแวะไปซื้อส้มค่ะ เพราะส้มที่ร้านที่เราสั่งอาหารเนี่ย มันไม่มีขาย มันมีแต่บางยี่ห้อ แต่มันไม่ถูกใจเพชร มันไม่อร่อย เหมือนกับร้านค้าที่เพชรไปซื้อค่ะ ร้านประจำยี่ห้อนี้ น่าจะมาจากไซปัสหรือเปล่าค่ะ ยี่ห้อนี้เพชรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราไปเดินด้วยกันนะคะ ช่วงนี้อากาศเริ่มลดค่ะ หิมะเริ่มละลาย ถนนหนทางก็จะเป็นอย่างนี้ ดูหิมะค่ะ หิมะก็จะแฉะ แฉะนิดนึง ส่วนร้านกีฬาเราไม่ไปนะคะ เพราะว่าเราซื้อของขวัญคริสต์มาสเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งรู้สึกว่าเขาจะปิดนะคะ ปิด เดี๋ยวเพชรจะไปร้านขายกับข้าวค่ะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ชื่อว่ากีวี กีวีที่เรากินนั่นเอง กีวีผลไม้ อ๋อเขายังไม่ปิด เพชรนึกว่าเขาปิดค่ะ ร้านเกสปอร์ต เข้าไป ตอนนี้ก็ยังใช้ไอ้นี่อยู่ ผ้าปิดปากอยู่นะคะ เพชรจะพาไปดูส้มที่เพชรพามาซื้อบ่อยๆ เหตุผลที่มาส้มขึ้นราคา เดือนที่แล้ว 19 โคน ตอนนี้ 32 เจอมะม่วง ลูกใหญ่มาก อู้ เพชรจะเอาลูกนี้ ไม่ได้ มันนิ่ม เพชรจะเอาแต่ลูกแข็งๆ เวลาซื้อต้องซื้อลูกไม่นิ่ม นี่คือแกะเค็มที่เพชรเคยบอกว่าคนนอร์เวย์ชอบทานวันคริสต์มาส กะว่าจะซื้อแค่ส้มก็ได้ของมาเพียบเลยค่ะ ใช้จ่ายไปเยอะพอสมควร ก็ใช้ไปประมาณ 200 โครน ได้มะม่วงมา มะม่วงลูกละแพงเหมือนกัน 50 กว่า 39 โครนหรือเปล่า ไม่รู้ได้ อ๋อ นี่แหละค่ะ เข้าร้านทีไรจำเป็นต้องจ่ายหนักทุกที ทีนี้ได้เวลาเดินกลับบ้านค่ะ กลับไปถึงลูกจะกินอะไร กินส้มค่ะ กินส้ม กินส้ม เพื่อเราจะได้ไม่หิวนะคะ เพชรมีโครงการค่ะ หลังปีใหม่ เราจะเอาให้ลง 5 กิโลภายใน 3 เดือนมาดูซิว่าเพชรจะทนกับความหิวได้ไหม ก็จะเน้นการออกกำลังกายให้เยอะที่สุดค่ะ วันนี้ทำงานก็แบบว่าง่วงมาก เพราะทำงานวันแรก มันก็เลยเกิดความง่วงค่ะ หลังจากที่หยุดมานานนะคะ เกือบหลับค่ะ วันนี้เกือบหลับ ดูค่ะเพื่อนๆ หิมะกำลังเริ่มละลายนะคะ ถึงแม้ว่า คริสต์มาสจะหยุดไปแล้วค่ะ แต่ว่าไฟประดับเขาก็ยังเหลือไว้อยู่นะคะ เพื่อที่ให้ความมืดมันจะ มีสีสันมากขึ้น เราก็เลยต้องเหลือไฟไว้ค่ะ แต่ว่า สำหรับ เครื่องที่เกี่ยวกับคริสต์มาสอะไรเงี้ย ที่ประดับประดา เขาก็พากันเก็บนะคะ บางคนก็เก็บบางคนก็ไม่เก็บก็แล้วแต่สะดวกค่ะ แต่บ้านเพชรเก็บเร็ว เพราะว่าเราจะขึ้นเขา ถ้าไม่เก็บกลับมาหูงานเยอะค่ะ นี่ขนาดว่าเพิ่งลงมานะคะ ลงมาจากเขา2 วันที่แล้ว ยังซักผ้าไม่เสร็จเลยค่ะ ต้องซักผ้าหลายอย่าง ต้องพับต้องอะไรไหนจะทำงานอีก ไหนจะต้องเก็บเครื่องพวกกีฬาสำหรับเล่นสกีค่ะ เพราะเรามีเล่นสกีหลายแบบนะคะ ทั้งแบบวิ่งและก็แบบเหินเวหา โอเคค่ะ เพชรขอกล่าวคำว่า สวัสดี สวัสดี สวัสดีสำหรับ คลิปนี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ มาดูคลิปหน้าเพชรจะพาเพื่อนๆ ไปดูไลฟ์สไตล์คนนอร์เวย์หรือว่าการใช้ชีวิต ในนอร์เวย์จะเป็นยังไงต่อนะคะ เจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและสมหวังคิดสิ่งใด ขอให้สมปรารถนาค่ะ สวัสดีค่ะ